สี่องศาคือตัวเลขของอุณหภูมิอากาศที่จะเพิ่มสูงขึ้น หากประเทศในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไม่หยุดปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตัวการสำคัญที่ก่อวิกฤตโลกร้อน เป็นการพยากรณ์ล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยาของสหราชอาณาจักรและฮาร์ตลีย์เซ็นเตอร์ พร้อมการคาดการณ์ผลกระทบสำคัญที่จะเกิดกับประเทศไทยว่าจะมีนัยยะสำคัญต่อผลผลิตข้าวไทยในอนาคตอันน่าจะส่งผลต่อทั้งตัวเลขทางเศรษฐกิจและความมั่นคงด้านอาหารของไทย ขณะที่สัญญาณเตือนจากสากลดังเป็นระยะระยะ การดำเนินการในประเทศต่อการรับมือผลกระทบวิกฤตโลกร้อนในประเทศไทย ก็ใช่จะไม่ตื่นตัว หากแต่อาจไม่ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างต่อเนื่องเท่านั้น และหนึ่งในความพยายามน่าสนใจที่หาทางรับมือดังกล่าว เกิดขึ้นที่ยโสธร ภูมิปัญญาคนท้องถิ่นถูกนำมาผสานกับเทคโนโลยีการพยากรณ์อากาศสมัยใหม่ เพื่อหาระบบวางแผนปลูกข้าว ให้สามารถรับมือกับการแปรปรวนของสภาพอากาศ ที่นับวันจะรุนแรงและยากคาดการณ์ได้ตามลำดับ โครงการที่ริเริ่มขึ้นใหม่นี้ ชื่อนวัตกรรมศูนย์พยากรณ์อากาศชุมชน รับมือโลกร้อนเพื่อการเกษตร รู้ก่อนแก้ไขได้ ริเริ่มและดำเนินการในพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิสำคัญ ใน ห้า อำเภอของจังหวัดยโสธร
ฉะนั้นเกษตรกร หรือว่าเป็นลูกพระพิรุณเนี่ยแหละค่ะพูดง่ายๆเราต้องใช้น้ำฝนในเรื่องของการผลิต ทางการเกษตร ทีนี้พอเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าจะมีฝนหรือไม่มีฝนเนี่ยฉะนั้นแพทเทิร์นกันเก่าๆว่าฤดูการผลิตอาจจะเริ่มตั้งแต่หว่านข้าวช่วงเดือนพฤษภาแล้วก็ค่อยไป ดำนาช่วงวันแม่แล้วก็เกี่ยววันพ่อเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ต่อไปแล้วในโครงการเองเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการให้เกษตรกร ประเมินก่อนว่าความเสี่ยงที่เขาจะเจอในอนาคตหรือว่าความเสี่ยงในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้าง ตามระบบการผลิตของเขาอย่างเช่นช่วงของเขาเนี่ยสามารถที่จะมี น้ำตลอดปีหรือเปล่าแล้วมาบวกกับข้อมูลพยากรณ์อากาศระยะยาว ว่ามีแนวโน้มเป็นแบบไหน อ่าแล้ว สามก็ต้องมามาพิจารณาดูว่าแล้วสิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบันมันเพียงพอที่จะตอบโจทย์การผลิตของเขาหรือเปล่านี่นี่คือว่าทำไมถ้าเผื่อเขารู้ก่อนแล้วเขาสามารถที่จะเตรียมการ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำเมล็ดพันธุ์ปัจจัยการผลิตเนี่ย ให้มันมีความยืดหยุ่นได้
นวัตกรรมความพยายามรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนในประเทศไทยไม่ได้มีแค่ที่ยโสธรดังกล่าวเท่านั้นหากแต่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นตามลำดับจากการเปิดเผยของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องล่าสุดในเวทีเสวนา นวัตกรรมในเมืองไทยเพื่อรับมือวิกฤตโลกร้อนและมลพิษที่จัดขึ้นเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา มีการยกตัวอย่างนวัตกรรมที่น่าสนใจอื่นเช่นโครงการรณรงค์ให้เมืองไทยเป็นสังคมคาร์บอนต่ำโครงการพัฒนาชุมชนลดก๊าซเรือนกระจกและการพัฒนาข้อมูลจนเตรียมผลักดันให้เกิดร่างพระราชบัญญัติข้อมูลการปล่อยและเคลื่อนย้ายมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมภายในปีนี้เป็นต้น หากนวัตกรรมเหล่านี้คือข่าวดีสำหรับคนไทยข่าวร้ายคือความพยายามเหล่านี้ยังไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นระบบจากภาครัฐอย่างที่ควรเวทีดังกล่าวเปิดเผย
มีมีพอแล้วครับเพียงแต่ว่า เราอาจจะยังให้การสนับสนุนได้ไม่ครบถ้วนไม่ครอบคลุมครับ แต่การส่งเสริมของบ้านเราเนี่ยยังส่งเสริมโดยเน้นการส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจนะคือให้ทำเป็นเชิงธุรกิจการส่งเสริมในเชิงชุมชนเนี่ยเราไม่มีมาตรการที่ชัดเจนในการส่งเสริมครับเหมือนอย่างเช่นการทำโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าเรา เป็นผู้ประกอบการเราก็ขายไฟเข้ากับระบบแต่ถ้าชุมชนทำเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนภายในชุมชนเองรัฐบาลกลับไม่ได้มีกลไกในการให้การสนับสนุนเพราะงั้นนวัตกรรมมีมีแล้วและจะยังมีเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าการสนับสนุนเนี่ยคงจะต้องปรับปรุงให้มันเป็นระบบให้มันครบถ้วนสำหรับคนทุกกลุ่มคนทุกฝ่ายมากกว่านี้ครับ
ถ้าไม่มีการปรับนโยบายการพัฒนาประเทศนะคะเอ่อไม่มีการ หยุดนิ่งสักพักหนึ่งเพื่อทบทวนนโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรม เอ่อเอ่อการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไม่ไม่ไม่มีเพดานเลยเนี่ยหรือว่าไม่มีทิศทางที่ที่มองเผื่ออีกทางหนึ่งว่าความยั่งยืนกว่ามันคืออะไรอย่างนี้เนี่ยอนาคตของประเทศไทยจะแย่มากๆหมายถึงว่าปัญหามลพิษจะรุนแรงมากขึ้นจริงจริงๆนโยบายการส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยสำคัญมากเมื่อเมื่อเดินหน้าอุตสาหการพัฒนาอุตสาหกรรมไปอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องมีมาตรการต่างๆที่จะมาคู่ขนานกันเพื่อควบคุมและตรวจสอบได้เมื่อมันไม่มีกฎหมายไม่มีมาตรการที่จะส่งเสริมให้มีการควบคุมตรวจสอบอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ลดการปล่อยก๊าซไม่ได้ ลดการปล่อยมลพิษไม่ได้หรือว่า วางแผนการป้องกันสิ่งแวดล้อมได้ยากมากเพราะมันไม่มีข้อมูลที่เพียง
นำมาสู่ข้อเรียกร้องสำคัญระบบการสนับสนุนของภาครัฐต่อนวัตกรรมรับมือวิกฤตโลกร้อนที่ให้ความสำคัญกับชุมชนและสามารถนำไปใช้ได้จริง
ครับเพราะงั้นผมอยากเห็นภาพการวางแผนพลังงานในระดับท้องถิ่นการวางแผนพลังงานในระดับ จังหวัดนะครับที่จะมาวางแผนร่วมกันว่าท้องถิ่นของเราจะพึ่งพาตนเองทางด้านพลังงานอย่างไร จังหวัดของเราจะพึ่งพาตนเองทางด้านพลังงานอย่างไร เราจะลดการใช้เชื้อเพลิงจากซากดึกดำบรรพ์ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนลงได้อย่างไร ผมอยากจะสนับสนุนให้มันมีการทำในลักษณะของนี้ เช่น เรื่องของพลังงานเนี่ยครับเราควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องพลังงานชีวภาพ พูดง่ายๆก็คือพลังงานที่มาจากฐานการเกษตร เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีทรัพยากรการเกษตรมาก มีเกษตรกรมาก มีชุมชนที่ยังอาศัยการทำเกษตรกรรมอยู่มาก เพราะงั้นถ้าเกิดเราสนับสนุนที่จุดนี้เราทำที่จุดนี้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เกิดประโยชน์ทั้งในเรื่องของการจ้างงานครับ
ก็มีการทบทวนแล้วก็อุตสาหกรรมบางประเภทเนี่ยประเทศไทยไม่ควรส่งเสริมให้มีการลงทุนต่อไปถ้าเรา ถ้าเราเป็นห่วงเรื่องเรื่องโลกร้อนนะคะอย่างอุตสาหกรรม ปูนซีเมนต์อย่างเงี้ยนะอุตสาหกรรมเหล็กต้นน้ำนะคะ อุตสาหกรรมปิโตรเคมีต้องมีการจำกัดการลงทุนแล้วนะคะเพราะว่าอย่างประเทศอุตสาหกรรมอย่างอเมริกาญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปเนี่ยเขาควบคุมการขยายตัวของอุตสาหกรรมแบบนี้เราควรจะต้องมีกฎหมายเหมือนอย่างที่ประเทศอุตสาหกรรมหลายๆประเทศเขามีกันนะคะเพื่อให้ประชาชนมีความเข้มแข็งมากขึ้นในการเข้าถึงข้อมูลตรวจสอบได้หน่วยงานราชการเองก็จะมีข้อมูลที่เชื่อถือได้เป็นจริงแล้วก็วางแผนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ข้อเรียกร้องสำคัญเหล่านี้จะถูกรับฟังและตอบสนองมากเพียงใดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองต่อไป ขวัญชนก เดชเสน่ห์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี รายงาน